ทางเดินสวนลอยฟ้าสกายวอล์ก ถ้าเกิดว่าใครมาช่วงตอนกลางคืนเนี่ยคืออย่าให้เกิน2 ทุ่มนะฮะเพราะว่าสวนเขาปิดประมาณ2 ทุ่มนะตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งใกล้ๆทุ่มแล้วเพื่อนๆนะในเลนส์กล้องนี้มองแล้วสวยมากเลยนะฮะร้านกิจกรรมนะครับผมกว้างเหมือนกันนะ จัดคอนเสิร์ตสบายเลย <laughs> เดี๋ยวผมลองเก็บบรรยากาศเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่ได้มาแถวนี้บ่อยอยู่แล้ว สวัสดีครับผมมิสเตอร์โน้ตนะฮะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆใน YouTube นะฮะมาเดินดูสวนป่าที่สวนเบญจกิตินะฮะจะ เป็นสวนที่เขาบอกว่ามีการตกแต่งใหม่ทางด้านสวนเบญจกิติจริงๆสวนนี้คือมีมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าสวนป่าเนี่ยเขาเพิ่งจะเปิด ให้คนได้เข้ามาเดินเที่ยวเดินเล่นถ่ายรูปข้างในได้ไม่นาน ก็ตรงนี้จะเป็นสวนเบญจกิติเดิมอยู่แล้วนะตรงนี้จะเป็นแบบสระน้ำใหญ่ๆของสวนเบญจกิติลืมบอกไปนะถ้าเกิดว่าใครเอามอไซค์มาหรือรถยนต์มาเนี่ยคือเขาจะมีที่จอดบริการฟรีอยู่แล้วนะมอไซค์ก็คือจะจอด ริมทางเข้าสวนตรงนี้ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือขับเข้าไปจอดข้างในตรงนู้นนะฮะถ้าเกิดว่าใครเคยมาน่าจะรู้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร ไม่ได้เอารถมาเนี่ยก็คือเราสามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดิน MRT มาลงที่สถานี แยกอโศกได้นะแล้วก็เดินมาอีกประมาณสัก200 เมตรนะฮะก็จะเป็นสวนเบญจกิติ อันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสวนป่าที่จะอยู่ฝั่งตรงนู้นนะฮะทางเข้าจะอยู่ตรงกลางของสวนเบญจกิติจำง่ายๆคือเดินตรงมาเรื่อยเราจะเจอตึกที่เป็น3-4 ตึกคู่กันแบบนี้ทางเข้าของสวนป่าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้พอดีฮะ คือจะเป็นแบบเป็นลานน้ำพุที่เคยมีอยู่ตรงเนี้ย เราก็เดินขึ้นไปนะฮะแล้วก็เดิน ไปทางซ้ายนิดนึงแล้วก็จะเป็นทางเข้าสวนป่าที่อยู่ตรงด้านหลังลานน้ำพุเก่าตรงนี้นะฮะ วิวถือว่าผมว่าวิวดีมากเลยถ้าเกิดว่าใครเป็นสายถ่ายรูปนะคิดว่าน่าจะชอบวิวเนี้ยเป็นวิวตึกแล้วก็มีสระน้ำใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นนะฮะสระน้ำใหญ่ๆก็คือทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับวิวตรงเนี้ย เขาจะเปิดปิดเป็นเวลานะฮะก็ประมาณ2 ทุ่มมาแหละปิด หรือจะมีเลท2 ทุ่มกว่าๆถ้าเกิดว่าใครเอา รถยนต์มานะก็คือเข้าจากด้านหน้าของสวนเบญจกิติ เราเข้ามาด้านหลังสุดก็จะเป็นจุดจอดรถยนต์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ จุดจอดรถยนต์ของสวนเบญจกิติแล้วก็จอดรถแล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามาทะลุฝั่งนี้ จะเป็นตรงจุดกลางสวนพอดีนะแล้วก็ เดินขึ้นสวนป่าตรงนี้ได้เลยนะฮะเหมาะสำหรับใครที่ เวลาน้อยนะฮะไม่ค่อยได้ออกไปต่างจังหวัดไปไหนก็ลองมาเดินเล่นเดิน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะ บางคนก็ทำงานอยู่ย่านอื่นฮะ เลิกงานไวก็แวะมาอย่างผมนี่เลิกงานไวนะ วันนี้ก็เลยลองแวะพาเพื่อนๆในโซเชียลมาดูสวนป่าหน่อยนะฮะ บรรยากาศสวนก็จะประมาณนี้เลยเป็นเนินหลังเต่า ถ้าเป็นช่วงเช้านี่ผมคิดว่าบรรยากาศน่าจะสวยพอๆกับช่วงเย็นละมั้งผมยังไม่เคยมาตอนเช้านะ เนี่ยทางขึ้นก็จะเป็นสกายวอล์กเดินตรงไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศ ช่วงตอน6โมงนะฮะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศช่วงตอนขาเดินกลับออกมานะประมาณสัก6โมงครึ่งทุ่มนึงอย่างเงี้ยเขาจะเปิดไฟตรงสกายวอล์กเนี่ยตรงราวจับตรงเนี้ย สีส้มอ่ะสวยเลยเดี๋ยวลองถ่ายบรรยากาศช่วงตอนขาเดินออกมาให้ดูนะฮะ <laughs> อันนี้โทษครับมาจากตรงไหนกันนะครับ
มาจากภาคใต้
คือมาเรียนที่นี่มาทำงานแล้วก็มาเที่ยวใช่ไหมอ๋อ ขอบคุณครับ มาบ่อยๆนะถ้าแวะมาก็ลองแวะมาดู <laughs> ครับผม
ที่ถ่ายเป็น YouTube หรือว่าอะไรคะ
เป็น YouTube ท่องเที่ยวก็คือมาลองนำเสนอตรงนี้ครับ
อ๋อช่องอะไรคะเดี๋ยวพวกหนู
<laughs> ช่อง Mr. Note นะครับ
Miss and Note
MRNOTE ครับภาษาไทยก็ได้ <laughs> นี่มาจากภาคใต้มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
นราธิวาส
นราธิวาสก็มาประมาณกี่วันนะครับ
หนูมาอยู่ที่นี่ประมาณ3 เดือนแล้ว
อ๋อ3 เดือนก็คือมาอยู่ยาวเหรอฮะ
ใช่ใช่ก็มาเรียนพิเศษ
อ๋อ ดีครับก็คือปิดเทอม
ใช่
เพื่อนๆลองดูนะฮะป้ายว่าทางเดินสวนลอยฟ้าสกายวอล์กนะที่เราเดินเข้ามานี่คือเราเดินเข้ามาจากตรงนู้นเลยตรงนี้คือจะเป็นโซนด้านหลังร้านกิจกรรมนะครับผม จะดูแบบ กว้างเหมือนกันนะ จัดคอนเสิร์ตสบายเลย <laughs> พูดถึงนะถ้าไม่มีโควิดนะเขาน่าจะมีกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกับ เป็น อัศจรรย์พรมหญ้า <laughs> ก็คือนั่งสบายนะ นั่งแล้วแบบดูหันไปดูวิวแบบมุมกว้างๆของฝั่งนู้น กว้างนะเพื่อนๆนะลานกิจกรรมตรงนู้นก็จะเป็นน้ำพุ ตรงนี้ผมคิดว่าเวทีคอนเสิร์ตน่าจะตั้งได้เลยเนาะถ้ามีคอนเสิร์ตเนี่ยใหญ่มากเลยดิใหญ่มากๆนะฮะ พูดถึงห้องน้ำนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเรามาจากลานกิจกรรมอยู่ตรงนี้ที่ผม <coughs> ถ่ายเมื่อกี้นะ เราเดินเลี้ยวขวาลงไปตรงนี้นะจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้พอดีเลย คือเป็นบริการฟรีนะฮะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะ บริการฟรีนะมีห้องน้ำสำหรับคนที่พิการด้วยนะครับผม ห้องน้ำชายเปิดไหมเปิดนะครับผมนึกว่าปิด นี่ฮะห้องน้ำ รีวิวแล้วต้องรีวิวให้สุดห้องน้ำก็คือจะเป็นโถเป็นอะไรเข้านะผมถ่ายแค่ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเยอะไป ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 ใกล้ๆทุ่มแล้วเพื่อนๆนะ เขาเริ่มเปิดไฟโอ้ยในเลนส์กล้องนี่มองแล้วสวยมากเลยนะฮะ
หัวแล้วโควิดโควิด
บรรยากาศ เดี๋ยวตอนนี้ผมเช็ค <laughs> นาฬิกานะ อ๋อนี่ฮะ 6:30 เอง 6:30 เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนเดินกลับออกไปข้างหน้าเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดว่าใครมาช่วงตอนกลางคืนน่ะคืออย่าให้เกิน 2 ทุ่มนะฮะเพราะว่าสวนเขาปิดประมาณ 2 ทุ่มนะ ถ้าเกิดว่า มาประมาณสัก 4-5 โมงเย็นน่าจะยังทันอยู่นะฮะ บรรยากาศแสงไฟที่เขาประดับประดาตรงราวจับสกายวอล์กนะฮะระหว่างทางที่เราเดินกลับก็จะเจอนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยนะต่างประเทศนะฝรั่งก็มาจุดนี้เริ่มเยอะแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะฮะฝรั่งผมเห็นฝรั่งมาเดินถ่ายรีวิวเยอะด้วยนะฮะจุดนี้ ถ้าเป็นช่วงเริ่มหัวค่ำเนี่ยไฟเขาจะเปิดแล้วมันก็จะเริ่มสวยแล้วฮะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศก็ จะเป็นช่วงเย็นที่เขายังไฟยังไม่ติด บรรยากาศก็ <laughs> จะได้ประมาณนี้นะฮะช่วงหัวค่ำนะผมว่าสวยนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ถ้าถ่ายรูปแต่งงานเนี่ยผมว่าสวยมากเหมือนกันนะจุดนี้นะฮะ จริงๆถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วคลิปนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ลงมานะ ลงมาดูได้นะทุกวันนะเปิดทุกวันประมาณตีห้านะฮะ ตีห้าจนถึงประมาณปิด2 ทุ่มประมาณเนี้ย รถจอดฟรีนะฮะเอารถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์มามีที่จอดแต่ถ้า เราจะนั่งรถไฟฟ้า BTS หรือว่ารถใต้ดินมาก็ได้นะเพื่อนๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลางที่ผมเดินผ่านตอนเข้าไปในสวนนะฮะ เราก็จะเห็นบรรยากาศที่แบบ ที่เขาถ่ายแบบ เนินหลังเต่าอะ ลานกิจกรรมก็จะอยู่ตรงนู้นที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ นู่นน่ะลานกิจกรรมอยู่ตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปทางหน้าตรงทางขึ้นนะ ก็คิดว่าน่าจะจบประมาณนี้นะฮะคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศ ไปเรื่อยๆจนจบ ทางที่ทางลงสวนแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ <laughs> มาแล้วก็ถ่ายให้คุ้มหน่อยแล้วกันเนาะถ่ายยาวๆนะฮะจะพยายามตัดต่อให้น้อยหน่อยแล้วก็เอาคลิปนี้แบบเร็วๆสดๆยาวๆไปเลยนะฮะ
มาแล้วก็เงียบว่ากูตอบไม่เคยเงียบ
ระหว่างทางที่เดินก็ บางคนก็นั่งพักระหว่างทางนะ <laughs> มันจะมีจุดที่เราสามารถนั่งได้นะก็คือตรงเนี้ย